โคราชอยู่ไกลบ่แม่มึงเอ้ยตาดำกูหมุนรวยวันนึง ถ้าจะกินข้าวห่วมเพื่อนน่ะ มันไม่ยาก
ทำยังไงย่า
ไปนั่งอยู่นู่นนะเขาใส่ใบตองมาให้เลียไปหมาก็แย่งกินหมดสิ เอาหนูก็กินก่อนหมาสิ
ใส่ใบตอง
เอ้ย
ไม่ไม่ไงไม่ไง
อืม
หม้อเต็มไป
หอบโลดไม่ควรอยู่เฮี้ยนดอก
หยุดเดี๋ยวนี้
มาเจ้ามากับไผ
ป้าทิโก้
อุ้ยบักลามันแต่งตัวรอถึงมือนี่
โอ้ยขี้กากขึ้นปากนี่ไม่เบื่อบักลา
เอาได้ผลมันเป็นลูกได้ผลเป็นลูก
หน่วยแม่กู
เขาพระท่านไปสู้ขวัญอยู่หอมหาเนมที่ห้อหยังก็หลวงก็หลายเทศ
เอาสวัสดีอีลูกไผ่ปากประแดก
กองมันอะไรอีหยาปากหมา
ป้าดเป็นลูกไผ่คนเมาก็เสียแม่มันก็ดอกกระเดียแท้
ว่าเสียบแม่มที่กูแม่นำปั้นอยู่หน้าบิ๊กซี่เดี๋ยวนี้
เอาอีหานี่ว่าแบบนี้มึงอยากนอนอมได้หาหันขาไปทางตะวันออกได้เนี่ย
เอามาเงี้ยเขาจะได้มาคุยไงกระดอกกระเดียเท่
ว่าตะคุยไงเหลว
มึงมาอยากอยู่เงี้ยที่มึงอยากไปนอนเล่นหอยที่อยู่โรงพยาบาลผุดตี้
เอากระทบกระทบกูหนาวมึงเดี๋ยวนี้กูหนาวมึงเดี๋ยวนี้
เออกันยาเนี่ยนะกูว่าเคยเอิญมึงไงตะเกียดอกอีห่า
เอาไปกูเนี่ยคนเดียวกันคนคือกันสมากันแท้
เออ
ศูนย์จนว่าโตสั้นกูยังมันเราเรียงขายจะมาท่าด่าคุยเด้อ
เอาได้ไหมไง
แง่ลูกไผ่ซุยๆกูอยากคุยน้ำได้ผมมึงจะต้มผีตีนที่วางวิ่งเหมือนมึงลมเนี่ย
ตีมาเลย
อ้าวว่าเป็นข้าวคักแท้เพราะมันมีจะมาสอนหนีไปหอนคนฟังตารางเฮียนถูกไปเจ๊
หอนแม่มึงถือว่าเป็นเป็ด
เบ็ดแมวอีกว่าเป็นหมาอีปอบทุกอย่างทุกอย่างอยู่ทางในมาวิ่งหนีไปผูกให้กูเนี่ย
อุ้ยไม่นอนพี่ไหม
อย่าเข้าอย่าเข้า
โอ้ยาเต้า
เออ
บ้านไข่พ่อกันโดนไปที่เขาขากันแล้วดิ
เงี้ยบอ
เจ้ากล้าตีกับเราบ่ไม่ไง
โอ้ยภาษาอีหัวกองเส้นห่างกูพยานมัน
ห่วย
เจ้ากล้าตีกับพ่อใหญ่ข่อยบ่ลุง
โอ้
ลุงพรกี่ไปยิง
เฮ้ย
ลุงกับโป่งนี่เอิ้นป้าเอิ้นป้า
พี่ลุงดีกว่า
น้องน้องแม่ก็เลยลุงตัว
อีปอบอะไรเสียบเมียลูกเอินป้าอีผี
นี่เอาเขาจะเป็นกรรมการให้เขาจะกินเส้นกลางผู้ใดเหยียบเส้นกลางผู้นั้นเก่ง
แบบไหน กูเก่ง
กูนี่เก่งกูเก่งกูนี่เก่งโอ้ขันกูว่าแน่จริงกูประกาศเป็นกะลีรุ่นแรกของสวนรักหรอกเด้อ
แม่
อวดดีนะกูแท้
เจ้าไปจังไหนแม่
Slow motion
แม่
แต่มาซาก็มึงกูตายไปที่แรกเลยกูหอดร่องวานกับกู
โอ้ยเป็นเสียงหยังแซวแซวยังหมากัดกันทีเดียวนี่เสียโอ้ยจะเป็นหยังลงเว้ยง่วอยู่นี่
เจ็บหลายเจ็บหลายเจ็บหลาย
เออ อื้อห่วยอยู่เทึงเรียนงานจังไหนจังมาผูกหมูไว้ยังสี่บาทนี่
ว้ายพูดไม่พออีกแล้วหมูที่ไหน
ไม่หยังท่านนี่
กระต่าย
สุพ่อหูเงี้ยวนะเนาะ
โอ้ขาวจูนพูนอยู่เป็นตะขาอยู่ตัวละเนาะ
สักดอกไหมคะ
ว้า
อย่านะอย่านะหล่อเล่นกับพ่อใหญ่นี่ล่ะเอ้าหมาอหย่างมานอนอยู่นี่หมาหยีสิ
ไป วัน
คนติ
เออ
เออเออเออ
แม่ไป
เออ
เออ